นะครับนะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยแล้วนะครับนะมาพบกับผมนายบุ้งกับรายการ OPZ TV กันในเกม Skyrim The Elder Scrolls นะครับนะ part ที่สองนะครับนะ part นี้หลังจากที่ว่าไปลองเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับนะก็ก็เริ่มเริ่มชินมือแล้วนะครับนะตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเมืองเมืองอะไรวะเมืองริเวอร์วูดไหมวะเนี่ยกด Tab ก่อนครับ เมืองอ่าริเวอร์วูดนะครับนะมาทำภารกิจนะครับหลังจากที่ว่าเราออกมาจากอุโมงค์มีได้แล้วนะครับนะตอนนี้ตรงหน้าผมนี่เจอครับนี่นะกะหล่ำปีครับเทไปก่อนเลยนี่นะอ่าโอเคครับ ก็มันได้ไปไหนครับนี่ให้เดินไปไหน เดินไปกว้างเนี่ยอ๋อนั่นนะ ดูข้างบนนะครับข้างบนนี่นะ
Now,
อ่ารับ quest กับรับ
Ralof,
quest
what's going on?
อ้าวบ่าว นี่กด
You two look pretty
New to Riverwood?
คุย
well done in.
อ่า มี
Of course.
สับปงสับปายอะไรให้
What, what's this all about?
ผมไหมวะ
What are you two doing here?
มีนมปัง ครับ แครอทรองอันมีชีสนะครับนะมี ขวดลาวไหมวะฮอนอ๋อน้ำบึ้งนะครับนะ มี potion นะครับมีแอปเปิลซี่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 แดงนะครับมีลิงร่องวงนะครับลิงลิงนี่แหวนนะครับนะเออไม่ใช่ลิงที่ว่าปีนต้นไม้นะครับนะ เออ
A dragon?
<coughs> ก็บอกว่ามังกรนี่โจมตีมาใช่ไหม
Helgen? It would explain what I saw earlier,
อ่านะครับนะ
flying down the valley from
โอเคครับเราก็คุย ไปเรื่อยๆครับตอน
don't know.
นี้
Things just go from bad to worse.
อ่า เป็นการพูดคุยเกี่ยว
The Jarl
กับมังกร
we need to get word to Jarl Balgruuf in Whiterun
ตัวที่เราเจอนั่น นะนะครับนะ
Can't remember when I last saw.
to send whatever troops he can.
อ่าตอนนี้ก็บนๆกัน ไปอยู่ครับ
If you'll do that for me, I'll be in your debt.
Well, the news
อ้าวพูดมา
I'm glad to help any way I can.
อันนี้ครับ
here in his ambushes outside
ฮาวไอเกต
Cross the river and then head north.
บอกว่าผมนี้จะไปยังเมือง นูนใช่ไหมวะ
You'll see Whiterun on its hill as
อืมนายมั่นแล้ววะนะ
Jarl, he's been trying to stay out of the...
มัวไป <laughs>
I wouldn't say it, but it's hard to believe that even Balgruuf would choose El...
อ่ะเราคุยไป เรื่อยๆครับตอนนี้นะ ครับนะใคร คือ
I suppose...
อะไรนี่เอลซิปไหมนี่
I don't really... But she's nothing but a puppet for the Empire now.
ชื่อเอลซิป ชื่ออะไรชื่อเอล ซิป
Some say Ulfric...
ฮะ
If Torygg couldn't defend his throne, he had no business being High King.
เขาบอ กว่าไอ้คนนี้คิว ประราชาฉัน รุ่งไม้วะ
No, not...
ไม่รู้เมื่อนะ กูแปลมัวๆก่อนนะนะ
Don't worry, though.
โอเคครับ
Ulfric is our rightful High King. He'll drive... And like,
<coughs>
Alvor can help you out.
อ่าโอเคครับตอนนี้เราก็คุยกันไปเรื่อยๆนะ
He's our blacksmith.
ครับนะ
My mill.
พูดถึง เมืองเมืองใหญ่นะครับนะ
The Empire planning to war. I'm glad Ralof is helping drive them out of here.
โอเคครับตอนนี้ ก็น่าจะรับ quest อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับเมืองต่อไปนี่เขาบอ
The cowards!
กว่าน่าจะ
All right then.
Fair
ไปทางนู้น
fair trial.
นะแต่เราไม่ไปครับเรา loot ของก่อน ครับนะ
Fighting for your own people.
ตามสไตล์ของผมเองนะครับ
All of Skyrim will.
ตอนนี้นี่ในตัวของเรานี่มีอะไรบ้างครับ นี่แหละที่มีอะไรบ้าง มีธนูครับนะมีธนูสามสิบแปดลูกมี iron นะครับนะเอ่อ warhammer นะครับนะมี longbow นะครับนะส่วนรองเท้าก็มีพวกโลมีอะไรนี่นะเออ iron shield iron shield ครับแล้วก็มีพวกลิงครับเอาลิงนี่ใส่ก่อนครับนะลิง ลิงลิงนี่หมายถึงหมายถึงแว่นนะครับนะเออไม่ใช่หมายถึงลิงที่ว่าวิ่งต้นขึ้นต้นไม้นะครับนะพูดซ่องรอบแล้วนะ อ่าโอเคครับมีอะไรให้ผมลักขโมยได้บ้างครับเฮ้ยไม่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 ใช่ลักขโมยครับมีอะไรให้ผมแบบ
Hobbits from too
เออ loot บ้างนะครับนะ
But you
อ่า นี่แหละที่มีอะไรในนี้ไอ้ยาวางเปล่าครับมีอะไรครับโอ้หัวประกาศที่อันเก็บก่อนครับมันข้องกินยามยากครับนะ ว่าปื้อกับยาย
But I tell you, I saw a dragon.
ไอ้บนอะไรไม่รู้เต้นหมัวตัวไปเม็ดนี่ ให้แหละที่ในนี้มีอะไรบ้างครับมีวัวอยู่ตัวหนึ่งครับวัวอะไรนี่จามารีมานี่ เออน้ำมันวัวเลยนะมึงวัววากาติงนะเนี่ยมันควิดเอานะอย่าไปยุ่งกับมันมัก มีต้นไม้ครับไม่รู้จะเก็บทำไมอ่าใครเกยใครเกยสุดยอดแรงนี่นะ อย่าแหละที่บ้านนี้กูเข้าได้ไหมวะ นี่แหละที่โอ้โอเพนได้กันหนูของเขาไปเลยสุดยอดจริง นะ มา โอ้ยมีอะไรบ้างครับไม่มีคนกัน อ๋อแต่มันให้เราเก็บได้นี่เออมันเป็นสีนี้เอาเก็บครับเก็บให้เก็บได้ก็เก็บครับเก็บเก็บเม็ดทุกอย่างที่มีครับ แต่ว่าตัวแก้วจันจามนี่ไม่ไม่อยากเกี่ยวไปลกครับนี่ green apple ครับแอปเปิลสีเขียว นะครับแล้วมีอะไรต่อครับรูเทเม็ดครับนี่ไม่รู้อะไรเก็บไปแล้ว นี่มีเอออะไรนี่มองไม่ชัดเจนมันคืออะไรครับมันคือแทนอะไรสักอย่าง มีเงินครับนะตุ้งเงิน สิบสี่บาทครับมันขึ้นอยู่ต่างซ้ายมือมีเงินเจ็ดบาทครับบาทสองบาทสามบาทสี่บาทครับนะ แล้วก็มีเป็นทางด้านของ hat นะครับหมวกนะครับนะแล้วก็มีไอ้นี่อ้าวเปิดไม่ได้ไว้ นี่นี่นี่อายานี่ไม่ใช่มีอะไรครับ มีเตียนไข่มีอะไรเยอะแยะโอ้นี่ครับนี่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 นะปืนปั้นหน้าหน้ากระทงกระเทียมนี่เก็บให้เม็ดกับกาลงกาลิกและปิดครับ นี่นะกล้องดีประจำชุมชนครับนะเออโอท็อปเป้กล้องดีวันนี้ นี่เก็บกับเนื้อแซลมอนขนมปังไก่เกยนะครับนะนี่อะไรนี่กึนใจไหมนี่เอาไม้วอมเอ้ยไม่ใช่วอมนี่ต้นหอมครับต้นหอม นะครับนะแล้วก็มีกระลุงกระลำปีใครเอากระลำปีไว้บนโต๊ะวะ น่าจะเป็นโต๊ะทำอาหาร นะครับนะในนี้ในนี้มีอะไรครับอ่านี่ครับ โปเตโต้ไอ้ยาแล้วกูเอาเอาอะไรไปวะเมื่อกี้ <laughs> เอา ไอ้นี่ไปกันแต่ทั้งนี่ใจทั้งไหมวะเนี่ยแหละก่อน นี่กับพวกฟูดพวกโปจันเนี่ยยามีเต็มเม็ดนี่ไม่ต้องห่วงครับ นะนี่กาลิกครับนะกระเทียมนะ แล้วก็มีหนังสือครับนี่กี่มีอะไรครับอะไรนี่อะไรนี่ เอาไปขายดีกว่าไหมนี่เออนายเอาไปขายนะอุ้ยแพงยังเว้ย ขายได้ห้าสิบตังค์ เออนี่มีอะไรครับมีอะไรอีกครับโอ้ยามีเงินครับเงิน เก็บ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 ให้เม็ดครับนะกล้องดีครับชีดไอ้ยามาอะไรมาแห่แฮมแถวนี้ แฮมมึงมาแต่ไหนนี่ นะ มาแต่ไหน อ๋อไม่รู้เมื่อนะกูเสิร์ชก่อนนี่เก็บให้หมดกับซอครับซอเกลือนะครับนะ เออซอเข้มแต่ดีนะครับ เอาเก็บหมดก่อนครับตรงนี้ เรากำลังอยากจนอยู่นะครับนะเพิ่งออกมาเพิ่งเป็นนักโทษแล้วก็ปล่อยตัวมานะครับนะเกือบตายกันนี่ เออเอาแล้วเอาออกมาทำไมเก็บก่อน โอเคนายเม็ดแล้วแหละนะนายไม่มีอะไรลงเรือแล้วครับจากหัวขโมยคนนี้ อันนี้ค่ายได้เจ็ดบาทนี้ไม่เอานะลกไป อย่างไรนี่ เอ่อทรู ทรูแฟตนะครับนะยักษ์อ้วน <laughs> เออไปว่าครับ ระหว่างทางนี้แต่ที่เราจะไปตรงๆเราก็ต้องเก็บสบงเสบียงให้มันพร้อมนะครับนะเกมนี้ไม่ใช่ว่าไปตึงแล้วนี่กาวีให้กล้องให้อะไรมาต้องเก็บเอาเองเพ่ มันต้องเอาชีวิตรอดครับนะบนที่นี่นะเดี๋ยวแหละที่มีอะไรบ้างในนี้มีอะไรครับ อ่ามันต้องมีอะไรแน่นอนนี่ green apple นี่สุดยอดนะครับไว้แตะเลยร้อยดีนะเอามาอีกอันหนึ่งนะ เออไม่มีอะไรแล้วหมดแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวคืนบ้านก่อนครับคืนบ้าน มีอะไรครับมาแกลงแกรถนี่เอาเม็ดนี่กู ไม่มีอะไรนี่ก็รูดในเม็ดตี มีอะไรเยอะแยะที่บ้านหลังนี้นะครับนะ เหลือนึ่งอยู่ครับ วันนี้อ้าวเป็นเหมือนกับเอ่อ ลาดล้าวครับนะลาดล้าว
Orgnar. Orgnar, are you listening?
อ่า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  พูดไปนะพูดไปพูดไปกูปิดประตูก่อน
Hard not to.
กูลูดข้องเรียบร้อยแล้วมึงเหยียดปลอมทีนี้
The ale is going bad.
เอ่อนี่นี่ตั้งเหยียดปลอมตั้ง แก๊สปอต ตรงนี้ไม่เอาไม่เอาครับเออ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 ไอ้จ้า
To get it back. Did you hear me?
เออโอเคโอเคอ่าอ่าอ่า
Yep, ale's going bad.
สุดยอด
I guess you don't have potatoes in your ears up.
ไอ้ยาการ stealth นี่มันสุดยอดจริงๆครับ
Just make sure we get batching soon.
เดี๋ยวยองยองไปก่อนครับยองยองไป เออนั่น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 เออเงอะ ไอ้ไร ไอ้ไรมึงมองไรเออออกไปไม่คิดอะไรทำไม่เลย เออเดินชมวิวนู่นดูดูวิวสวยดีนู้นหลังคานู้นเห็นไหม เออไม่ใช่มีอะไรเออกวาดยะไป ไม่ต้องทำตัวน่าสงสัยไม่ต้องมองกูไม่ต้องมองกูปิดประตูเลยกูเห็นแมนทีนี่เซ็ตกูมึง อ่าเซ็ตกูเซ็ตกูเหยียดป้อมไอ้ปุ๊ไอ้เจ็ด ไอ้ปงแอปเปิลไอ้ไรครับมึงมองไอ้ไรมึงออกไป
You're that visitor been poking around.
เออออกไปครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนนี้จะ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 เหยียดพร้อมปิดประตูปิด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  ปิดก่อนเออพวกมีนอนพวกมีนอนก่อนอ้าวนอนไม่ได้กันเนาะ โอเคไม่เอาก็ได้งกไตโอ่งเต้นเหยียดพร้อมไอ้เป็นช่องทำพ้นมออกไป ออกไป เหยียดพ่อแม่กูออกกัน เออกูออกได้แล้ว
We got rooms and food.
เพื่อเดือนนะ ไม่เอาก็ได้กินงกไตโอ่งไปวะ
Drink, too. I cook. Ain't much.
<laughs> ตังไว้เฉยๆผมมันนึกว่ากล้องฟรีผมว่าเอาเลยเลยเออนะ โอเคครับเราเดินทางไปยังเมืองนู่นวะนะครับนะเดี๋ยวก่อนไปก็ข้อใช้ไอเทมก่อนนะครับนะ เป็นดังนั้นของ skill ดีไหม magic กับ magic นี่มีเกรมกับมี healing มี power battle cry มันคืออะไรวะ แล้วก็พวก warrior stone นะครับนะเราได้ warrior stone มา ไม่รู้ทำอะไรได้บ้างครับไอ้นี่ นายทำไมมันทำอะไรได้ปะ ไม่รู้เหมือนกับนี่ healing กับแล้วนี่เกรมกับเกรม แต่ว่าเราก็เป็น warrior ก่อนครับเราต้องใช้ weapon ก็คือนี่ครับนะ นี่เป็นเอ่อกด F เอาไว้นะครับนะกด F ไปแล้วก็สามารถกด Q ที่เราจะเลือกได้ เออเป็น Iron Hammer ก่อนนะครับอ่าอืมนี่มึงวัวตีวัวตูในกันใดกันนี่ นี่มีพลังทั้งพลังป้องกันและพลังโจมตีนะครับนะ โอเคครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปแล้วนะครับนะตรงนี้เป็นทะเลครับโอ้ยย่ามีกวางตัวหนึ่งเว้ย มีกวางตัวหนึ่งครับเราน่าจะห้าเนื้อได้จากมันไหม นายได้นะครับนะ อืมได้กินเนื้อกวางเลยกูวันนี้เห็ดต้มข้อก่อนเลยไอรอนโบครับมาเลยครับ อืมไอรอนโบครับนี่เล็งครับเล็งไว้เลย เล็งครับเล็งเป้าไม้ให้ไปได้แล้วมึงให้ไปได้แล้วมันไปกินน้ำไหม เดี๋ยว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 นะครับเล็งครับเล็ง เล็งให้ดีครับเล็งให้ดีเอามีกระต่ายกันเนาะ เนี่ยเล็งให้ดีครับ ข่าวแน่นอนอือไม่ตายกันเหยียดผมทึกจิบไห้ เดือนเอ้ยธนูจีนแดงเหยียดผม ไปได้แล้วไปได้แล้วอ้าววิ่งไปนู่นแล้วอดเลยกูทีนี้ ยางมันเหนือแก่เนื้อเดียวมาเพื่อมางอไม่กู เดินมุ่งหน้าเข้าเมืองว่าครับ แถวนี้นี่ก็เป็นเหมือนกับภูเขานะครับนะ อืมมีพวกป่าไม้นะลมลื่นดีครับลมลื่นนะครับนะด้านล่างผมเห็นเหมือนกับเป็นเมืองครับ เป็นเมืองอย่างนี้ก็ <coughs> ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับนะหลังจากเมื่อกี้ผมทำกล้องตกนะครับนะ <laughs> ดังโครมเลยนะครับเมื่อกี้นะโอเคครับก็กลับมานะครับนะ <coughs> เมื่อกี้ผมพูดถึงได้แล้วว่าก็เราเห็นเมืองนะครับนะหลังจากเห็นเมืองนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากต้องลงไปรูดข้องครับนะต้องเอาเสบียงให้มันเรียบร้อยครับนะไม่งั้นไม่ได้ครับนะเออมันเป็นหนทางการเอาชีวิตรอดของผมเองนะครับนะ ตอนนี้โอ้ย่าเมืองใหญ่เว้ยเมืองใหญ่เมืองใหญ่ นะครับนะ โอเคครับเมื่อเจอการ์ดครับกำลังคุมนักโทษไปครับแต่เราไม่สนใจครับปล่อยมันเดินไป นะครับนี่เราสนใจนี่มากกว่าครับนั่นครับตรงน้าเราครับมีตั้งเบียร์ครับนะเออมึงเซ็ตกูเปได้ที่เป็นเสบียงนี่แม่เอ้ยแม่ลาปากจริงกูอืม นี่เลยที่ตรงนั้นมีอะไรบ้างไหมมีไกลไหมไม่มีครับไม่มีไอ้ยาเอ็มตีเพอ่ะโอ้นี่มีอะไรนี่โอ้ โหของดีครับของดีประจำชุมชนเก็บไว้ มีอะไรไหมไม่มีครับนี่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 สุดยอดนี่สุดยอด ไอ้จ้าเอ้ยแม่ แม่เอ้ยแม่ มีอะไรไหมมีไหม มีไหมนี่มีไหมมีไหมอ่านี่มีมีเอาไม่มีครับ อ่ามันมันบอกวางเปล่าไปโอเคไม่วางเปล่าไม่มีก็ไม่มีครับไม่มีไม่มี โอเคครับเนื่องจากไม่มีเราก็ต้องเข้าไปในบ้านครับ ดูที่ในบ้านนี่มีอะไรบ้างครับ โอ้โห ของเพียบเลยครับ เออสวัสดีครับนะสวัสดีครับเตาแก่ครับอ่าข้อ ข้อรบกวนอะไรบางอย่างก่อนนะครับนะ
Welcome. I'm the owner and proprietor of Honningbrew Meadery.
อ่า ฮะ อ่าอ่า stealth ครับ stealth stealth เออดูดูดูให้ดีครับว่าตาเปิดไหม stealth ครับ stealth ไปครับอืมอืมอืมโอ้สุดยอดครับอิ่มครับอิ่มอุ้ยเล้าเล้าเล้าอะไรเดือดได้มึงยังหันมาเอ็ดผม เออพันนี้สุดยอดดูดีๆครับใจเย็นครับอย่าให้ลูกตาเปิดครับลูกตาเปิดตึ้งมันลายติมเราจัวเลยครับ นี่คือการลักข้องต่อนาครับ <laughs> ลักข้องหลับลัง ลักหลับลังข้องแทเลยครับนี่ เนี่ยมึงอย่าหั่นมานะ เออเออ เดี๋ยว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 เออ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  เออเช็ดโต๊ะไว้นะแต่โต๊ะตกปกอีตาย ไม่แลที่มีอะไรบ้างปลดสเตลกับสเตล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 เม็ดครับมึงหมดแน่เหล้าร้านมึงอะ นี่สเตลเรียบร้อยอย่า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 พึ่งครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออรับตาไปงั้นแหละสุดยอดเลยเตาแกเออไอ้ผมหลักลานเดินจริงไงก็ไอ้กาค่ายลำรวยนะครับนะเออ <laughs> กาค่ายลำรวยลำรวยหลังจากผมไปนะครับนะเออไม่ไปตึ้งเตินอยากจนไปก่อนนะครับนะ อืมเซ็ตกูแล้วมึงอย่าปลอมเราหมดลานแน่ทีนี้ฮะเฮ้ยจัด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 
Honningbrew uses only the finest natural honey,
เออเออโอเคครับโอเค
not that sludge you'll find at Golden Glow Estate.
อืมผมว่างั้นเหมือนเลยนะครับเตาแกนะเออร้านนี้เปิดใกล้มายันนานยังครับเออนานอีนานแล้วนะครับนะ เออ เตาแกกับเดินไปไหนครับเตาแก เตาแกไปไหนครับเออนั่งโต๊ะไปก่อนครับนะลมเย็นๆสบายๆครับไม่ต้องห่วงครับเอา ว่าปื้อครับ
You need something to do or just enjoy slowing down the hard-working folk?
เออ ครับผมครับผมครับผม อ่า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 อันนี้ นี่ของกูทางเพเนี่ย เออไม่ใช่ได้ทำอะไร เนี่ยจะเตือนกวาดขยะต่อไปตาปืนรกปกอีตาย เออแม่เอ้ยแม่ มาทำไมวะ เดี๋ยวเก็บอาวุธก่อนอืม เก็บก่อนโอ้ยาเพียบเลย ยากจะขโมยจริงๆเลยตอนนี้อ้าวเซ็ตกูแล้วมึงทีนี้ ปึบปึบปึบเปียดปอมมึงเม็ดลานและมึงเม็ดลานนะกูมาที่มึงเจงตั้งนานนะ ขายค่ายลำรวยนะครับหน้าเตาแกนะเออเรียบร้อยครับนะ <laughs> หมดกับเม็ด นี่อะไรนี่แซก โอ้จักกับเยือกกับมีอะไรมีอะไรมั้งโอ้แกลงแกรถนี่กูเอาเป้แล้วครับหน้าไม่ต้องห่วงครับอ่านี่กับขโมย
You want to buy something, go find Sabjorn.
เออขโมยรับร่าง ครับ
Otherwise, piss off.
อื มไม่พลาดกับงานนี้ <laughs> หมดร้านไอ้ยายังมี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 อืมอืมอืมเม็ดครับเม็ด <laughs> ไปเลยครับนะผมได้ตามที่ผมต้องการเลยครับ นี่แหละที่ unlock กับ unlock unlock ในนี้ต้องมีอะไรเป็นแน่แท้ อ้าว ปืนใช้ไม่ได้วะ เรานาจะมีไอ้นี่อยู่ไม่ใช่ <coughs> ไม่ปลื้อครับ เราได้แค่นี้เราก็เพียงพอต่อหัวใจที่เราต้องการแล้วครับนะนี่เก็บกับเก็บให้เม็ดนี่ เออข้องกุยเป้เนี่ย <laughs> เกมนี้นี่แต่ว่าที่ว่ามันขโมยได้เอ้ยมันขโมยไม่ได้นะครับนะแบบยิบไม่ได้นี่เวลาเขาเว้นนี่อย่าเที่ยวไปยิบนะเออมันลายยันนู่นเนี่ยลูกตันบวชมึงยังลายอยู่เลยนะ ตามไปจำหน้าไปจำละนี้กันนู่นนะ โอเคเราขึ้นมาบนนี้ครับ ในนี้มีอะไรครับไม่มีอะไรเลยครับ มีอะไรไหมมีโซ่ครับโซ่พายนะครับนะพายเกลือไหม <laughs> นายมันแหละกูว่านะวันนี้ไม่ต้องทำบาลกงภารกิจแล้วครับนะแกรูดข้องกูเมามันแล้วครับ เนี่ยแหละที่มีอะไรบ้างมีนี่ครับโอเคนายเม็ดแล้วนะครับนะ น่าจีเม็ดแล้วนะครับโอเค เนี่ยขอดูอีกนิดอ่านี่อ่ะไปพอแล้ว กูอิ่มแล้วทีนี้เนี่ยแหละที่โดยได้มาได้บางครับ นี่จุดเกราะครับนี่ potion นี่ food <laughs> โอ้ยแม่เอ้ยแม่เอาไปเลยครับนะน้ำผึ้งเก้าสิบขวดครับอืมกินกันตาเลือกินเบาหวานแล้วทีนี้ โอเคไป อืม ไปกลับไปลุยลุยลุย go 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 ครับขอบคุณครับเท้าแก่ครับขอบคุณที่เลี้ยงครับผมปิดประตูหลานนายนะเออขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับอ่า <laughs> ไปดีว่าครับนะ โอเคครับหลังจากที่ว่าเราได้ของตามที่ต้องการนะครับได้นำผึ้งมาเกือบล้านขวดแล้วนะครับนะเราก็เดินทางกันต่อครับ อ๋อตอนนี้เป็นเวลามืดพอดีเลยครับอากาศเย็นๆเดินสบายๆนะครับนะ โอเคครับเราต้องเข้าไปเมืองเมืองใหญ่นะครับนะเดี๋ยวก่อนครับก่อนไปนี่ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับนั่นก็คือการเดินไปสำรวจครับ เกมนี้ที่ถามว่าทำไมผมต้องเดินสำรวจครับไม่เดินสำรวจนี่ไม่ได้ครับนะมันมีของให้เราต้องการเยอะแยะนี่บางทีว่าเราไปลงดันเราไปลงอะไรของเม็ดครับ พอเม็ดถึงไอ้ทีนี้ไอ้ยาช่วยแล้วล้าไม่รู้เจียวอะไรมากินนะครับนะตอนนี้เจอแอปเปิลแอปเปิลนี่เก็บไปให้เม็ดครับอย่าไปเสียดงเสียดายมันนะครับนะนี่พวกกาวนะครับนี่ไก่ครับอ่าเก็บไก่โกนครับไก่กุยครับนะ โอเคแล้วก็เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆเจอยังเจอยามก็อย่าไปสนใจมันครับปล่อยให้มันเดินเปลดอยู่บนนั้นนะ บ้านหลังนี้เข้าได้ไหม ไหนประตูบ้านมึงอยู่ไหนนี่ แต่มึงสร้างบ้านพื้นไม่มีประตูบ้านวะ โอเคเราเข้าเมืองวะนะครับนะว่าแต่เข้าทางไหนวะ เดี๋ยวแลก่อนดิ แล้วเมืองเข้าทางไหนเหตุปอมอยากไต่โอ้งเมืองมึง นายเข้าทางทางนี้ไหม นายมันแหละเดินไปก่อนครับเด็กก็ก้าวได้เองอะเมืองนี้ มันไม่น่ามีปัญหาเลยสำหรับเราไอ้ยาเนื้อและหอบแดกละกู <coughs> ภารกิจของเราก็คือให้มาห้าพะลงปลาจงปลาเอ้ยยาน้ำไอ้ไรเอ้ยตะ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  เดี๋ยวใจปลัดตายปลัดเดี๋ยวตายละกู นั่นมันตัวไรนะนั่นมันโทรไหมนะอุยามันโทรจริงไง โอ้นี่อะไรครับ ไม่รู้มันเก็บไปก่อน <laughs> อุยาเราต้องไปช่วยครับนะต้องไปช่วยต้องไปช่วย นี่กวักลองโบขึ้นมาครับโดยความว่องไวครับวิ่งเข้าไปครับนะเล่งครับเล่ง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 เลยอ้าว
Takes care of that.
อ้าว ปืนลาดจอดกูบันนั้นนะ เอาเปลจริงเหรอมึง ทำไมเกลียนอย่างเงี้ยครับ
Well, that's taken care of.
อ้าวไม่ได้กดคุยกับมึงเลย
No thanks to you.
เอ่อ
Certainly,
อ่าอ่า อ่า
that's why I'm here, with my shield brothers.
จิวบาเตอร์ไอ้นี่คือจิว บาเตอร์ป่ะ
In order,
นะ
and we show up to solve problems if the coin is good enough.
พี่น้องพี่น้องโลไหม เอ่อ แกไหนจอนอยู่
Not for me, the old man. If you go to him,
อ่าอ่าโอ เค
good luck.
บอกให้เราไปก้าวแกนกับแกนมันวะ
Fight with us and you'll have stories to tell.
<coughs> ไม่ก้าวก้าวไปเลย
Come up to Jorrvaskr
เดินไปแต่มึง
if you're worth anything.
คู่กอนี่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 มันสุดยอดนี่นี่นี่สุดยอดต่างเปล่าอยู่นี่เป้แกนจิวบาทงจิวบาเตอร์อะไรไม่สนใจกูมีการลักขโมยบราเธอร์ไหมนี่กูนี่มือหนึ่งเลยนี่เออนะแกลนลักขโมยแห่งชาตินี่นะลักเป้ลักลงลักลาว <coughs> นะครับนะการลักนี่ใช้เฉพาะในเกมอย่าไปใจในชีวิตจริงนะเปืนนี่ยิงหัวเอานะครับนะเอ้ยว่าปื้มมาเหยียดผมตัวใหญ่ไต่วงเลยนะ <laughs> ตัวยังใหญ่ กินตีได้ทั้งหมู่บ้านเจียวนะ โอเคครับตอนนี้ก็อ่ามาจากเมืองไวรันแล้วนะครับนะไวรันนะสีข้าวกำลังวิ่งนะครับนะ พูดไปพันนั้นเลยกู <coughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามายังในเมืองแล้วนะครับนะโอ้ตรงกว่าเป็นประกายนะคืนตีดาวเต็มกว่าฉันจินตนาการเป็นหน้าเธอนะครับนะ มองออกไปไกลอุยยาดวงเบลิมนี้นั่นดาวอะไรครับนะ น่าจะเป็นดาวเป็นดูรัมชัวเลยนะ <laughs> ไม่จ่ายนะ <coughs> โอเคครับวิ่งเข้ามาในเมืองครับนะตอนนี้ ก็เจอกับทหารสองคนครับกำลังอยู่ด้านหน้าครับว่าพื้ครับบ่าวเอ้ยมึงเอาพื้วะมึงเอา
Halt.
อ้าว
City's closed with the dragons about.
อ่าโอเค
Official business only.
เอ่อ ริเวอร์วูดเอ่อ เขาบอกจ่ายหกสิบแปดบาทเบอร์เก้าเมือง อืมเราจะเลือกเป็น อ่ะ
Riverwood's in danger too. You better go on in. You'll find the Jarl in Dragon's Reach.
เออ อ่ายานะ ปุ๊บเซ็นย่าย
Halt. City's closed with the dragons about.
อ้าวอ้าว
They say Helgen got hit by a dragon. One of those horrors crossed.
เออ เอ้ยมันรู้ซะบ้างอย่าพอมาจ่ายเงินแม่งมากาวไปจ่ายเงิน ให้มันรู้บ้างว่าใกล้เป็นใกล้บ่มนี่นักลามังกรเลยนี่เออ รู้จักไหมไอ้ตัวเปลนนี่ดออยู่กะยะขะแยงอีตายนี่หันหน้าไปหันหน้ามามันกดขยับได้กัน อ่า auto saving ครับตอนนี้เรามายังเมืองไวรันแล้วนะครับนะ
Swords for the Imperial soldiers.
ก็มีคนกำลังบ่นกันอยู่ครับเรา ไม่สนใจครับเราไปยัง
I just can't fill an order that size on my own.
พื้นที่ภารกิจ เลยดีกว่า นะครับนะพื้นที่ภารกิจของเราก็คือไปยังดากอนเซิร์ชนะครับนะเออดากอนเซิร์ชนะครับนะนี่ ใช่ไหมวะ ใช่ไหม มันให้เราไปดากอนเซิร์ชไหม นี่ไวรันครับ นี่ครับนายมันแหละนะเดินตรงไปนี่ อืมก็ตรงนี้มีพวกนี้ครับแต่ว่าเขาห้าม stealth ครับนะ stealth ที่นิยามไรตัวพัวนะกด loading ใหม่เลยนะครับนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาแล้วครับอยู่ตรงต้นอะไรไม่รู้แห้งๆใต้ครับไม่ยอมโกนมันติงตะตีดอกเอ้ย โลกูโลกตาแต่องนี่ท่านนี่ อ่าเราก็ขึ้นมาครับนะขึ้นมาแถวนี้ครับอืมสูดบรรยากาศก่อนครับนะ เรากำลังจะมาหาพระราชาของเมืองไวรันนะครับนะเมืองไวรันนี่ก็เป็นน่าจะเป็นเมืองเศรษฐกิจอันยิ่งใหญ่นะครับนะเมืองเขาก็ใหญ่เหมือนแล้วนะอยู่ตามกลางภูเขาเลยครับ นะ โอเคครับมาอย่างดากอนเซิร์ชนะครับนะ อ่าเปิดประตูไปครับอืมเปิดประตูไป ในนี้นี่เราจะไม่สามารถใช้อาวุธได้นะครับนะตอนแรกนะพยายามจะหยิบอาวุธมาทำตัวดีๆครับเพราะเราเป็นคนแปลกหน้ามายังเมืองของเขานะครับนะมีเจนนั้นอาจจะโดนเขาสังหารได้นะครับนะ อ่าก็จะมีคนนั่นนั่นเขาชักดาบมา
That's some fine Imperial armor you've got there.
แล้วครับ แหมเดี๋ยวใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนไม่ต้องรีบไปเล่นมากมายครับกดเดินครับกดเดินเดินเข้าไปห้าครับ
What's the meaning of this interruption?
อ่าก็มีคนมาถามครับ ว่ามึงเป็นใครมาจากไหน
Jarl Balgruuf is not receiving visitors.
วะ บมนี่ โดน dragon attack มานะ
Explains why the guards let you in.
อ่าโอเคโอเค ป้านป้านเอา
Come on now.
เหยียดปลอม กูโดนมังกรในแท็กดึงให้กูบ้านเลยนี่นะ
The Jarl will want to speak to you.
ไอ้ยาน่ารักจริงๆเอ้ยแก้วจานชามทั้งไล่เลยนี่นาที่รวยจริงกูรักหมดนี่ นะครับนะอืม โอเคครับตอนนี้เรายืนอยู่นะ นะ กษัตริย์นะครับนะ
So, you were at Helgen.
อ่าฮะ
You saw this dragon with your own eyes?
อ่า yes yes ครับ yes yes
Really?
อ๋อจริงเหรอวะมึงเจอมังกรจริงๆเหรอ
You're certainly forthright.
แล้วมึงไง
But it's none of my concern who the Imperials want.
ไอ้เล่นักหน้า เอาครับตอนนี้เราก็ต่อไปครับ
By Ysmir, Irileth was right.
อ่า
What do you say now, Proventus?
อ่าอ่าให้เขาคุยก่อนนี่ตอนมันคุยกันนี่เราจะไปกด
Shall we continue to trust in the strength of our walls
E นะครับมันจะบอกว่ามึงหุบปากนะเออผมเคยไปกดทีหนึ่ง
against the dragon?
นะ
My lord, we should send troops to Riverwood at once.
อ๋อ my lord ว่าเออไอคนจากเมืองลิเวอร์พูลนี่มัน
It's in the most immediate danger.
พูดจริงไง
If that dragon is lurking in the mountains.
เพราะว่า เรานี่โดนมังกรได้แท็กมานะครับบอกเราเจอ มังกรเราก็เลยมา
He'll assume we're preparing to join Ulfric's side and attack him.
รายงานให้แก่เมืองนี้ นะครับนะหน้าอีมันแล้วครับผมว่าหน้าอีมัน แล้วผมไม่น่ามัวครับนะเชื่อผมผม
We should not.
เรียนมาครับ
I'll not stand idly by while the dragon burns my hold and smolders my keep.
ตอนนี้ก็ บอกว่าปล่อยให้มัน คุยกันก่อนครับนะใน บริเวณราชวังนี่ก็โอ้ยยาสวยงามจริงเว้ย
Irileth, send a detachment to Riverwood at once.
ก็ประดับประดาไปด้วยไม้กับปูนนะครับนะแล้วก็มีตะ วงทหารนะอ่า
Yes, my lord.
If you'll excuse me, I'll return to my duties.
อ่าให้มันคุยกันในเซตนี่
That would be best.
ตัวละครเรานี่เป็นบายไหมวะ อ่า
Well done. You sought me out on your...
อ่าอ่าโอเค
Here,
อ่ามา
take this as a small token of my esteem.
ครับตอนนี้เราก็ complete ภารกิจแล้ว
Come,
นะครับนะ
let's go find Farengar, my court wizard.
โอเค อืมอืม อืมอืม ครับผมครับผม
He's been looking into a matter related to these dragons and
Safe, I hope.
เออมึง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 
rumors of dragons.
ไหนไหนร้อยร้อยร้อยไปไปไป โอเคครับตามไปครับตามเข้าไปนะครับนะอุ้ยจ้าแม่เอ้ยแม่มีคนแล่เป้อยากขโมยจริงๆเลยแก้วน้ำจานจามนี่ เออตะกงตะเกียงนี่น่าขโมยจิไม่เลยครับพ่อแม่พี่น้อง นะอ้าวมาเจอวิสาดครับวิสาด
Farengar,
อ้าวว่าเบอร์กับวิ
I think I found someone who can help you with your
สาด สวัสดีครับโอ้ยานี่มันอะไรได้ครับมันน่าจีแพงครับมันขายตั้งสี่สิบ
dragon.
บาทครับ
Go ahead and fill him in with all the details.
อ่ากดทอครับ
Come to Dragon's Reach to discuss the ongoing...
เอ่ออ่ะ
Ah.
อ่าโอเค
Well, when I say fetch,
อ่า อ่า alright
straight to the point. I, uh,
อ่าโอ เคครับนะ
go to Bleak Falls Barrow,
ทีนี้เราก็รับ quest มาเป็นที่
find this tablet, no doubt interred in the main chamber, and bring it to
เรียบร้อยแล้วนะ ครับนะ
This is a priority.
<coughs> ตอนนี้ก็ไม่ต้องพูดได้เลยมาครับนะกดวิ่งเลยครับ
Anything we can use to fight this dragon.
Falls Barrow with
โอเคครับตอนนี้มันให้เราไปยังประตูด้านหน้าของดากอนเซิร์ตครับนะ ม นี่แหละที่ ก็ตอนนี้เราได้รับภารกิจมอบหมายมาแล้วนะครับนะเดี๋ยวเลยก่อนว่าภารกิจให้เราไปที่ไหนครับ อ่านี่มันอะไรนี่ บารากูไหมนี่ <laughs> นะไม่พูดนะไม่พูดนะอย่าเสพติดครับนะ โอเคครับตอนนี้
What is it? Dragons?
ว่าพี่มันเกิดด้วยมังกรเมื่อกี้ยาการมันพูดนะก็ตัวเอ็มดูครับว่าไปไปที่ไหนครับ ภารกิจของเรานี่อยู่อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยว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  เอ่อภารกิจของเรานี่ อ้าว เนี่ยได้นี่ อ๋อนี่ครับไอไปอย่างภูเขาข้างบนครับนะตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวหลังจาก part นี้ก็คงจะได้เริ่มภารกิจเข้า dungeon แล้วนะครับนะถ้าจะไม่ผิดไปเอา skill ฟุตโรดากันนะครับนะเออเดี๋ยวฟุตโรดานะครับนะน่าจะเป็น skill ที่ไว้ไว้พลักนะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ผมนายบูมก็ต้องลากันไปก่อนกับ Skyrim part สองนะภารกิจหน้าเราจะไปลง dungeon เพื่อที่เอา skill มานะครับนะแล้วก็ในถ้าผมจำไม่ผิดเราก็น่าจะได้ไปล่ามังกรหลังจาก skill เออหลังจาก dungeon นั้นแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้ผมนายบูมต้องลาไปก่อนครับกับเกม Skyrim นะครับนะ part ที่สองเดี๋ยวจะไปต่อกัน part ที่สามนะครับนะ สำหรับวันนี้ผมนายบูมลาไปก่อนครับใครที่ว่ากดไลค์กด subscribe อะไรก็ต้องขอบคุณขอบพระทัยนะครับนะขอบคุณขอบพระทัยขอบพระทุยนะครับนะไม่ต้องพูดแล้วโอเคครับโอเคครับบ๊ายบายครับผม